ครับเดี๋ยวลูกหลานตรวจสอบ ได้
น้ำแรงบรรยากาศแรงนะ ทางแบบ ทุลักทุเลมากครับ ตกปลาวันนี้
啊，
โอ้โห ยากฮะ
哦，那个这些这个么这个都对的。你都嘛要他不可能动个哈，这么嘛呢？你这个在去跑搞个来看，
โอ้ ล้ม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 
我
โอ้ลื่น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 มาก
你那个是。
ระวังนะเพลงลื่น
这当弄不带一点，这路都过来过，三两别的也是要的。
โอ้ ลำบากจริงคลิปนี้
别弄啊，怎么没被路了，我叫不木红啊。嗯，人家弄个，我们有这个这样的这么一叫，那别这个火电用这个呢，
เลือกเหยื่อครับ เอาไอตัวนี้ลงก่อนดีกว่า
那准备就年，你说多准备就那要要。
เป็นสนิมแล้วนี่โอ้ไม่ได้ฉีดน้ำมันเลยครับ ลง ดูครับ คันคายมากเลยเมื่อกี้ เนาะโดนหญ้าอะไรไม่รู้ คันคายเลย โอ้ปลาน่าจะชุมอยู่นะ น้ำมันเหมาะเลยนะครับวันนี้นะ
แจ้งกำลังอาสาสมัคร29ใด
对，
ว6เข้ามาได้
那是咋样？
0ว4ตามปกติฐานที่ผู้ชม2 16 29
เอาแต่ไม้แรกก็ขอให้มันหมานครับ เฮ้ย ไม้แรกโดนเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม้แรกฮะเนี่ยเพลง
โอ้ยเต็มหมาเลย
ไม้แรกมายังไงวะเนี่ย เพลงถอย
มาเอง
เฮ้ยไม้แรกมายังไงวะเพลง เฮ้ย
อะไรละ
ไม้แรก แม่เจ้า เฮ้ย
โอ้
ไม้แรกเลยท่านผู้ชมครับ
มาลงว่าไอ้คนเจ็บก็ต่อ
ไม้แรกก็โดนแล้วครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะ โซกาลี ไอ้ยะลงไม้แรก
แล้วก็มาสดของผมนะ คือจะก็จะมาสดของผมแล้วเนี่ย
กินอยู่ตื้นๆ โอ้สวยเลยตัวนี้ บ้า เข้าท่าไหมเพลงเป็นไงบ้างดีไหม
ดีละสุดยอดละ เพื่อนเขาได้ตัวใหญ่เนาะ
อันนั้นเป็นเขาได้ปลาดาบ
ระดับ
แต่อันนี้เป็นปลาละปลานี้แพงกว่า โซกาลี ย้ายไม้ครับ เปลี่ยนไม้ใหม่
ฮัลโหลอยู่ไหน ก็ถามเขาจออยู่แต่ผมเห็นไม่เป็นไรโอเคโอเค ได้ยัง มีตัวยัง ฮะ สอง เดี๋ยว เฮ้ยน่าจะอยู่ตั้งแต่เราพลังอยู่ตรงไหนเลย ฮะ ป่าเพชรมีตัวอยู่ มันหาเยอะเราบอกว่า เบื่อเขาได้แล้วเนี่ย
โอ้ได้แล้วครับ
แต่ที่ตัวนู้นมันจืดลึก เบ็ดมันห่างเบ็ดมันเก่าโหดมันบ่อยู่ ว่าเบ็ดมันคือสีนี้มันกัดปากกันเรามันอยู่ยกขึ้นมาแล้ว
โอ้ตัวน้อย เอาไหมเนี่ย ได้อยู่ครับ สะสมไปก่อนแต้ม4ครับ
ราชพฤกษ์ทั้งเข้าทั้งออก จาก BTS บางหว้ามุ่งหน้า พระราม 5จาก BTS เมืองว่ามุ่งหน้าพระราม 5ช่วงนี้มีปริมาณฝน ระดับ 4-5 ลมกระโชกแรง
0 BNC กันเดลต้า840ว2000
หลับ 4-5 ลมกระโชกแรงแจ้งมาถึงกำลังสามที่ใช้เส้นทางถนนราชพฤกษ์ให้ใช้ความระมัดระวังด้วย อยู่ลำ2 1745
ว2เปลี่ยนในก็ได้ตั้ง800 30 BNC กันเดลต้า800แจ้ง เป็นข่าวสาร ในพื้นที่เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้ ลงสะพานใหญ่ระหว่างทางข้ามฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก จะเป็นเหตุว40บริเวณตีนสะพานด้านซ้ายมือ ทราบว่าเป็นจยย.
ติด ปลาเพลงปลาอะไรวะเนี่ยวิ่งปูดเลยเพลง เฮ้ยทำไมมันวิ่งสวนอย่างนี้วะเนี่ย เพลงถอย ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรวะ โอ้ดาบน้อยโอ้ไปแล้วหลุด โอ้ หลุดด้วย
กัดบดีดิ
โอ้หลุดด้วย ตัวเบิ่มเบิ่มเลย หลุดได้จังใดวะเนี่ย เอาใหม่ซิเอาใหม่ซิ ดื้อเหรอ วิ่งสวนเลยเมื่อกี้ ปลาดาบน้อยเมื่อกี้ มันกัดไม่แน่น
กัดแน่น
อาสาสมัครใกล้เคียงทางเข้าวัดมหาสวัสดิ์ทางเข้าวัดมหาสวัสดิ์ พื้นที่พุทธมณฑลรับแจ้งมีว40ชุมลำ2 1801
นี่ครับผลงานวันนี้ สีหางครับท่านผู้ชม สีแต้มครับ อ่ะพอแล้วแรงครับผม เข้าบ้านกันครับ